ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook คุณจักรี แบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ จบบริบูรณ์ คดีน้องชมพู่ 7 เดือน หมอปลาพี่น้ำฟ้าทนายโนบิตะก็ถอนตัวกลับแล้ว มีคนถามว่าผมได้อะไรบ้าง 7 เดือนคดีน้องชมพู่ ได้เสียเวลา ได้มีการฟ้องร้องขึ้นศาลมุกดาหาร ไก่เกลี่ยในวันที่ 16 ได้บทเรียนได้ประสบการณ์เป็นเคส แรกที่โดน ผมขยี้มาหลายเคส ต่อไปนี้ผมจะเลิกยุ่ง ผมจะเดินหน้าช่วยเหลือเคสอื่น เคสต่างๆที่ขอความช่วยเหลือมาให้ขยี้ ข่าวทางโซเชียลมีเดีย มีอีกหลายเคสที่รอให้ผมขยี้ข่าวอยู่ เราเจอกันในเคสต่อๆไปที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าสู้ๆค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าเราก็จะเลิกติดตามพวกเขาแล้วเหมือนกัน ยิ่งนานยิ่งมีอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ต่อไปถอยหลังกลับมาหลังจากทำดีที่สุดแล้วอย่าท้อถอยหรือ หมดหวัง มีคนที่รอความหวังและต้องการให้น้องช่วยอีกมากมายสู้ๆจ้ะ คนต่อมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าดูๆแล้วเหมือนโดนแกงทั้งประเทศ ขนาดเขาจะลงไปช่วยเรื่องคดีสองผัวเมียพากันหนีหน้าเขาน่ะ เฉยเลยเหมือนไม่อยากให้คดีคืบหน้าคนต่อมานะครับบอกว่า จบไปก็ดีมันน่าเบื่อตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองดีกว่าน้องจักรีอย่าไปสนใจเรื่องผู้อื่นให้เดือดร้อนคนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆน้อง คนต่อมานะครับบอกว่าเขาไม่เห็นหัวเราไม่คิดว่า จะมีคนแบบนี้คนต่อมานะครับบอกว่า สู้ๆนะติดตามอยู่คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะน้องบางครั้งทำดีผิดที่ผิดเวลา ผิดคนมันทำให้เสียหลายๆอย่างแต่อย่าหยุดทำนะคะ วันหนึ่งมันจะสำฤทธิ์ผลค่ะคนถัดมานะครับบอกว่ากลับกรอกสมชื่อใช่ไหมแอด คนถัดมานะครับบอกว่า หนังจบแล้วยาวนานมากสู้ๆนะคะรอติดตามคดีใหม่ คนถัดมานะครับบอกว่าดีมาก คนถัดมานะครับบอกว่า ขนาดหมอปลา ยังยอมถอยเลยน้องเอ้ยคิดไรมากฮ่าฮ่าฮ่า คนถัดมานะครับบอกว่าเสียเวลาเปล่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ จบบริบูรณ์คดีน้องชมพู่ต่อไปนี้ก็รอเวรกรรมจัดการเองต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ถึงทางตันคดีน้องชมพู่ต่างฝ่ายต่างไม่ให้ความร่วมมือ ฮ่าฮ่าฮ่าคดีของฉันยังอยู่เจอกันศาลมุกดาหารวันที่ 16 เคลียร์เคลียร์จะได้จบเสียเวลา ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าคนดื้อคนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆครับ คนต่อมานะครับบอกว่าสาธุสาธุ บุญที่ค่อยเคยทำขอให้บุญนั้นไปดลใจให้คนร้ายได้รับกรรมที่มันทำกับน้องได้รับกรรมอย่างสาสมด้วยเทิน สุดสงสารเด็กน้อยเป็นทุกข์ใจอยู่6 เดือนเต็มๆ คนต่อมานะครับบอกว่าคดีน้องชมพู่ ดูเหมือนฝั่งพ่อแม่น้องเขาไม่อยากรู้นะว่าใครคือคนร้ายน่ะหรือรู้อยู่แก่ใจว่าใครทำน้องคนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่ารู้แต่แรกแล้วมั้ง คนต่อมานะครับบอกว่าทุกคนรู้หมดแต่เขาไม่พูดคนต่อมานะครับบอกว่าสรุปงานนี้ไม่มีคนร้ายตายฟรีต่อแต่นี้ทุกคนครอบครัวน้องชมพู่ที่เกี่ยวข้องคงจะรวยไปตามๆกันนะ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติจบแล้วไม่ต้องตามแล้วนะจักรีขายสบู่ไปของเราน่ะคนต่อมานะครับบอกว่า ขอให้ความดีที่ลูกชายสะสมหนุนนำให้ชีวิตของน้องจักรี มีแต่ความสุขความเจริญใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีก็ขอให้พวกมันแพ้ภัยไป สู้กันต่อไปนะจ๊ะคนต่อมานะครับบอกว่า ก็แหงและจักเขาไม่ได้ต้องการคนร้ายตั้งแต่แรกๆน่ะต้องการเงินพอได้ดังใจก็พร้อมเททุกคนบทเรียนครั้งนี้น่ะหวังว่าเองจะจำเด้อคนต่อมานะครับบอกว่า แยกย้ายละทีนี้รอดูเวรกรรมจะตกที่ใครคนต่อมานะครับบอกว่าคักเนาะนายสั่งมัน คนต่อมานะครับบอกว่า ญาติพี่น้องเขาต้องมาก่อนสุดท้ายเขาเคลียร์ใจกัน เขาตกลงกันรู้เรื่องเรามันคนนอกเพ่นกลับบ้าน คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้ว เวรกรรมมันมีจริง มันเอาคืนชาตินี้แหละ เพราะชาติหน้าไม่มีจริง แต่ถึงจะมีจริงน่ะเราก็จำอดีตชาติของตัวเองไม่ได้หรอก คนที่ทำน้องตายย่อมรู้อยู่แก่ใจและคนที่รู้ว่าใครทำน้องก็รู้อยู่แก่ใจเช่นกันเพียงแต่เลือกที่จะไม่พูด คนต่อมานะครับบอกว่า แล้วเมื่อไหร่เวรกรรมจะมาสักทีเนาะ ให้มันจบสักที นานเกินไปละยังไงขอให้น้องจักรีผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปเร็วๆนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่า ไม่น่าตามตั้งแต่ต้นเลยบอกตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า คนต่อมานะครับบอกว่าจบกันไปเถอะ ร้อยลิ้น คนต่อมานะครับบอกว่ากลับบ้านไปแอดพักผ่อนเด้อความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ขอกำลังใจหน่อยครับ 16 เจอกันที่ศาลมุกดาหารใครอยู่ตัวจังหวัดมุกดาหารหรือใกล้เคียงมาให้กำลังใจได้นะครับเจอกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร หลังจากที่เคลียร์เรื่องนี้จบผมก็จะอยู่ส่วนของผม กลับบ้านพักผ่อนยาวๆทำคลิปเล่นๆที่บ้านเคลียร์เองให้มันจบเองคดีห่วยๆ ขอเวลามาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะไปต่อเพราะผมจะขอเลิกปกป้องเลิกยุ่งกับคดีน้องชมพู่ ในการวิเคราะห์พยานหลักฐานพิรุธการพูด จะไปอยู่ทำ YouTube หารายได้เสริมแบ่งเบาภาระครอบครัวครับไม่อยากเกาะพ่อแม่แดกตลอดไป มีปัญหาเองผมก็เคลียร์เอง ไม่เคยเอาคนอื่นมายุ่งให้เคลียร์ น้าต่อคงดีใจ ไม่มีใครคอยจับโป๊ะและขยี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าแอดเวรกรรมมันหนีบ่พ้นหรอก มันติดตามตัวคนชั่วอย่างน้อยใจมันแต่ละคนก็รู้ดีก็ได้มานะครับบอกว่าปล่อยให้ตำรวจขยี้เถอะแอดน้อย คนต่อมานะครับบอกว่า ช่างเขาปล่อยไปตามกรรมจ้าน้อง ไม่ว่าใครทำความผิดมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นดอกจ้า พี่เชื่องี้คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะป้าเป็นกำลังใจให้จ้าอยู่ไกลส่งใจให้หลานชายคนต่อมานะครับบอกว่าคุยกันเองในเฟซของเราดีกว่ามีความสุขไม่เครียดกันเองแบบสนุกสนุกดีกว่าจ้าจักรีคนต่อมานะครับบอกว่าปล่อยมือค่ะเราอาจจะเจอ18มงกุฎก็ได้คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะครับพี่เอากำลังใจเอาใจช่วยคอยเป็นกำลังใจให้นะครับคนต่อมานะครับบอกว่าเขารู้กันทั้งครอบครัวคนไทยโดนหลอกทั้งโลก คนต่อมานะครับบอกว่าใช่จ้าลูกบ่าวสู้ๆ คนต่อมานะครับบอกว่ากลับบ้านพักผ่อนนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วครับลูกชายเอาเวลาไปทำมาหากินของเราดีกว่าเสียเวลากับคนที่ ไม่เคยเห็นความดีของเราสู้ๆนะครับจะคอยส่งกำลังใจให้ตลอดแม่ก็จะถอยออกมาละ คนต่อมานะครับบอกว่ารอดูคลิปครับ คนต่อมานะครับบอกว่า ดีแล้วจ้าน้องกลับบ้านเราไปอยู่ในอ้อมกอดพ่อแม่ เราเติมพลังมาสู้ต่อ คนต่อมาครับบอกว่ารักนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วค่ะ แอดมินน้อยคนต่อมานะครับบอกว่ารักษาตัวรักษาสุขภาพดูแลตัวให้ดีหมดทุกข์หมดโศกเหลือแต่ความสุขเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้าน้องชายสู้ๆเด้อไม่มีใครรักเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราคนต่อมานะครับบอกว่าทำถูกแล้วจักรีคนต่อมานะครับบอกว่า น้องจักรีเป็นเพชรน้ำดี พ่อแม่มีสกุลรุนชาติจิตใจของน้องเกิดมามีแต่ความจริงใจ คิดแต่ช่วยเหลือคนไม่เคย มีความคิดสักน้อยนิดจะเอาเปรียบใคร ยังไม่มีเลย สู้ๆและอดทนนะคะ ทำความดีช่วยคนลำบากต่อไป เป็นการสร้างบุญทำความดีเพื่อสังคมนะคะ พี่นี่คนหนึ่งแหละจะเป็น FC คอยให้กำลังใจจักรีตลอดไปนะคะ